อ้าว ไปเบิ่งแม่เฒ่าขายปลาบัดนี้นะ พี่น้องเอ้ย นี่ปลาลาวเอาขึ้นเบิดละ นี่หนองนั่นเด้ เอาขึ้นหว่างแล้วนี่ เอาขึ้นเบิดละ อ้าว สิไปหากบมาลงสิจ้ะ ไปเบิ่งเฒ่าขายปลานะลูกเนาะ เฒ่าขายปลาเด้อ เอาหมดเลยแม่ หมดเท่านี้แหละ เห็นบ่ลูก เห็นบ่ เห็นปลาบ่ลูก เห็นบ่ เห็นปลาเฒ่าบ่
โอ้ย ออกเบิด ออกเบิด หมด ออกหมด คนเก่งโดดออกมาแล้วอะ
จักโลแม่ ลูกอ่ะ นี่ เฒ่าจับ
ได้หลาย มันเก่งโพด
นี่ขาดไปเลยสิ อ้าว 10 โล 10 โล
โล นี่ โล
มันหยังกะจก มันหยังกะซาวไปเลยหมอนี่ เบิ่งสายไฟดึงแมะๆ จะเบิ่งซาวเพิ่น ขายปลา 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 อู้ ดอกผักเนาะ